คะขอให้ท่องจิตไว้เลยท่องจำไว้เลยนี่ครูเอาหลักสูตรในห้องเรียนมาสอนเลยนะคะ เปลี่ยนร่างกายย้ายโฟกัสคัดคำพูดคุณกำลังเศร้าอยู่ร้องไห้ซะให้เสร็จอย่าไปบอกว่าไม่เศร้ายอมรับก่อนเข้าใจก่อนว่ามันต้องเศร้าแล้วก็ยอมรับอารมณ์อยากร้องก็ต้องร้องจากนั้นเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนร่างกายพอร้องเสร็จปุ๊บเช็ดน้ำตา เปลี่ยนร่างกายซะฝืนหน่อยหายใจให้ลึกขึ้น ฝืนยิ้มหน่อยเพราะทันทีที่คุณยิ้มฮอร์โมนทั้งหลายในร่างกายจะตอบสนองกับความทรงจำทางกล้ามเนื้อแล้วมันจะทำให้ต่อมใต้สมองหลั่งสารนะเอนโดรฟินสารแห่งความ สุขทั้งหลายเนี่ยมันก็จะถูกหลั่งมาฉะนั้นเปลี่ยนร่างกายให้ได้ เปลี่ยนร่างกายปุ๊บสองย้ายโฟกัสเปลี่ยนไปคิดเรื่องอื่นเลย คิดเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับเราคิดเรื่องที่มัน work โฟกัสสิ่งที่เรามีนะคะครูเงาะอกหักโฟกัสอะไรโฟกัสคนที่รักเรา เราไม่โฟกัสคนที่เขาไม่เห็นค่าเราเราโฟกัสคนที่รักเราโฟกัสเป้าหมายในชีวิตโฟกัสการพัฒนาตัวเองเปลี่ยนร่างกายแล้วย้ายโฟกัสและคัดคำพูดที่ดีให้กับชีวิต ให้พูดเลยโชคดีเหมือนกันดีเหมือนกันเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วพอคุณพูดว่าดีเหมือนกันเดี๋ยวสมองคุณจะหาวิธีในการหาข้อดีอัตโนมัติดีเหมือนกัน โชคดีจัง อย่างน้อยเราก็รู้ว่าลองพูดคำนี้สามสิ่งนี้จะทำให้คุณก้าวออกจากหลุมของความเจ็บปวด คุณอยากให้มันหายวันนี้เดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องกลัวหรอกคุณจะอยากให้มันหายหรือไม่อยากให้มันหายเดี๋ยวมันก็หายอยู่ดีเพราะมันมีวาระของมันมันทำงานตามวาระถ้าเราไม่แจ๋ใส่เรื่องเพิ่มเดี๋ยววาระมันหมดมันหายของมันเอง